ทุกวันนี้พ่อแม่เขาก็รู้แล้วนะแม่เขาก็รู้แล้วก็คือคุยกับแม่เขาอยู่ตลอดว่า
อ๋อรู้แล้วเหรอน้อง อ๋อ
ตั้งแต่วันแรกแล้วที่คุยกันแล้วผมก็พยายามบอกกับแม่บอกกับเขาว่าต้องบอกแม่เขานะ
เออ ครับ
ว่าเนี่ยคบกับพี่อะไรเงี้ย
แล้วได้เคยเจอแม่
เจอวิดีโอคอลแล้วก็คุยประชุมสายกันอยู่ประจำ
แค่วิดีโอคอลเนี่ย
แม่เขาเป็นคนตลก
ยัง อ๋อยังไม่ได้เจอตัวจริง
เขาก็ <laughs> เขาตลกมากแต่ว่าก็จะนัดไปทานข้าวที่อยุธยากันอยู่
แล้วแม่พอแม่เขาวิดีโอคอลคุยกับพี่เก่งปุ๊บ
เขาตกใจเขาช็อก
วันแรกก็ตกใจ
เออ
เลย
ช็อกวันแรกช็อก
ใช่แล้วแม่เราบอกว่าไง
เขาหายไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
แม่เราบอกว่าไงเฮ้ยจริงเหรอวะเขาก็เก่งเหรอ
ใช่
เขาช็อก
อย่างนี้ป่ะ
ใช่แม่ช็อกไปเลยคือหายไปชั่วโมงหนึ่ง
แม่เขาช็อกไปเลย
เหรอพี่
อะ
หายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งหมด stun ไปเลยชั่วโมงหนึ่งคือวิดีโอคอลไปแล้ว
คือ stun งงหรือว่าตกใจหรือว่าเฮ้ยลูกกูไปเอา
คือจริงๆเขาคุยกันอยู่
อ่า
จริงๆเขาคุยกันอยู่สองคน
คุย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วผมก็เอาโทรศัพท์มา
คุยกันแต่คือหนูยังไม่เคยบอกเลยว่าคบกับพี่เก่ง
อ๋อ
เอาโทรศัพท์มา
ลองคุยกับพี่เก่งใช่ไหมยังไม่ได้บอกใช่ไหม
ใช่ใช่
งงเลยอ่ะ
งงเลยเหรอพี่
เอาโทรศัพท์มาแล้วก็แม่สวัสดีครับเขาก็
เป็นผมว่าตกใจเหมือนกันนะ แล้วเขาถามไหมใคร
เขาหายไปเลยเขาวางหู
ถาม
ถามเหรอแล้วเราบอกว่า
ถามค่ะ หนูก็บอกว่าเป็นพี่เก่งเขาก็ถามว่าไปรู้จักกันได้ยังไงอะไรอย่างนี้
เออแล้ว อ๋อแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยแม่เรารู้จักพี่เก่งไหม
รู้จักค่ะ
อ๋อดูในโซเชียลเพราะแม่เราก็เล่นเฟซ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วรับเพื่อน
รับแล้วรับ
รับแล้วครับรับ
รับ
แล้ว
เขาบอกตอนหลังเขาบอกให้รับด้วย
อ๋อ
บอกรับเพื่อนแม่ด้วย
โอ้นี่รับเออรับเพื่อนแม่ด้วยโอ้เก่งจริงๆสุดยอดเลยพี่
แม่เป็นเพื่อนด้วย
แต่ก็โอเคนะแม่ก็
ค่ะ
ให้ลองแบบเดี๋ยวนี่เรียนใช่ไหมให้ลองคบกันก็โอเคแล้วพี่นะหรือว่าแม่ก็เปิดใจให้พี่แบบ
ครับโอเคครับ ก็แม่ก็เปิดใจครับก็โอเค
ให้ลองคุยดูอะเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าผู้ใหญ่เขาก็รับรู้นะ
ใช่ครับผู้ใหญ่รับรู้คือการที่เราจะคบใครหรือว่าการที่เราจะมีแฟนหรือว่ามีครอบครัวเนี่ยอย่างน้อยเลยเราไม่ได้บอกกันเราไม่ได้รู้กันแค่สองคน
เออ อ่าครับ
เราต้องบอกญาติผู้ใหญ่แล้วก็บอกทางพ่อแม่เราด้วยคือบางทีพ่อแม่เราคบกันมาเป็นปีแล้วเนี่ยพ่อแม่เรายังไม่รู้
ใช่ ใช่
บางทีแบบนี้ก็มีนะ
อ่าใช่ใช่แอบ
วัยรุ่นสมัยนี้บางทีคือแอบ
อืมแอบ
บางทีท้องไปแล้วมีลูกมาแล้วคนหนึ่งพ่อแม่ยังไม่รู้เลยว่าท้อง
ยังไม่กิน ใช่ครับพอท้องปุ๊บก็บอกแม่หนูท้องอย่างเงี้ย
ใช่ครับคืออย่างผมเนี่ยผมจะ40แล้วไงผมก็เลยคิดหน้าคิดหลังคิดทุกอย่างคิดให้มันรอบคอบที่สุดอ่ะ
เพราะเราโตขึ้นนะพี่มันไม่ใช่วัยรุ่นที่แบบว่าเอ้ยแม่ง
ใช่เพราะเราโตขึ้นบางทีวันเวลาใช่มันไม่ใช่วัยรุ่นนะ
สำเร็จเทเมากูไม่คิดอะไรมันแต่เราพออายุเราคิดเรามันก็ต้องคิด
ใช่ครับ ใช่ครับมันต้องคิดนะ
อนาคตถูกไหม
คิดหน้าคิดหลัง
เออก็ดีพี่ดีแล้วเราก็ ตัดสินใจคบกับพี่เก่งเลยใช่ไหม
ใช่
ลองเปิดใจดูใช่ไหมโอ้ก็ดีนะ
ใช้เวลาตัดสินใจนานไหม
เออใช้เวลาตัดสินใจนานไหม
น่าจะไม่เกิน2 ชั่วโมงนะวันนั้น
พี่ก็เวอร์ไปแหมพระเทพบุตรดุด
20 นาที
อ๋อเหรอแหม
แล้วโทรกี่ครั้งถึงเขาจะเปิดคอกับพี่
ครั้งเดียวครั้งแรก
ไม่หมายถึงว่าโทรกี่สายหลายสายอยู่นะ
โท รกี่สายเออกี่สายที่จะ
เออ
หลายสาย
เปิดคอน่ะ
อ๋อก็คือวันแรกอ่ะ แต่ก็โทรไปหลายสาย
อืม
หลายสาย
กว่าจะรับใช่ไหม
แล้วตัดสายทิ้งด้วย
ใช่ว่าจะรับ
<laughs> ตัดสายทิ้งด้วย
ตัดสายทิ้งด้วย
ได้
แต่รู้ใช่ไหมว่าเป็นพี่เก่งโทรมา
รู้
ในใจที่ตอนตัดสายนี่คิดยังไงอยู่
ไม่คือไม่เคย เปิดกล้องคุยกับ
หน้าสด
ใครวันแรก
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ดีดีนะครับที่
คือผมเป็น VIP ได้ไง
อ๋อ
<laughs> เป็นอยู่ในกลุ่มลูกค้า VIP
เปิด อ๋อเมมเมมเมม
เซเลเนียดด้วยใช่ไหม กลุ่มลับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ๋อสรุปแฟนพี่เป็นหมอนวดเหรอเนี่ยที่คุยมาพี่ก็พูดไปโอ้ผมก็งงกับพี่เหมือนกันนะเนี่ย เออ คือขอโทษนะคือหยอกเล่น ก็โอเคนะเราก็รู้ว่าพี่เก่งกับน้องอะไรนะพี่
ครับ น้องแพรวฮะ
น้องแพรวเป็นแฟน